สาวน้อยบันเทิงนำเสนอวิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
มาหาย่าอะไรกล้องมานี่เลยค่ะมาใกล้เลยค่ะพี่น้ำอ้อย วันนี้มาหาย่าจันเหรอคะย่าทวดเหรอคะ ย่าทวดกินข้าวยังถามสิย่าทวดกินข้าวยัง
ช่อยาว
กินข้าวยังคะ กินไปแม่
อืม แล้ว
อิ่มแล้ว ยายย่าทวดขอให้ย่าทวดสุขภาพแข็งแรงอ่ะพูดสิ
เขาก็พ่อแก่แน่
อายุยืนยืน อ่ะพูดสิอายุ ยืนยืนปังปังไหมพูดเหมือนเมื่อเช้าสิ
ปังนะ
ปังปังนะ
ฟังเนี่ยเป็นดาราได้เลยจ้ะ
ปังปังนะขนมปังปังปังแปลว่าอะไรขนมปังเหรอ
ขนมปัง
ก่อน
โอเคอ่ะฮาลีฮาลีมุมหมูฮาลีมุมหมู โอ้ย มาอวยพรวันปีใหม่เลยค่ะ วันนี้วันที่หนึ่งมาวันที่หนึ่งแล้วเนี่ย ไหว้ไหมมาไหว้มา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 ไหว้กับพ่อมา ชุดจ้าตัวนี้นะอันหนึ่งกับสามครั้ง
นั่งลงหน่อย
อ่ะนะ หนึ่งสองช้ำ ช้ำ
เก็บภาพ
ช้ำ โอ้โห
แต่ว่าไม่อยากซ้ำกัน
วันนี้มาอุดรเหรอคะไหนรูปพ่อ รูปพ่อตอนจ่อย ตอนผอมน่ะ
ตอนนาริตะไปกับพ่อ
นี่เราไปกับพ่อหนูไม่ได้ไป ตอนนี้หนูไม่ได้ไปกับพ่อ
ป้าปูไม่ถ่ายเพราะว่าไม่อยากจะให้ซ้ำกันกับพี่บิ๊กไง
หนูไม่ไปกับพ่อ
ถ้าซ้ำกันมันจะ อันขอถ่ายหน่อยนะคะ ขออนุญาตค่ะ
อายิ้มช่วยๆค่ะ จึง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 
อ่ะอวยพรปีใหม่ให้แฟนหน่อยให้แฟนคลับหน่อยพี่บิ๊ก
จึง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 
ช็อตนี้คือพี่บิ๊กกับนาริตะอวยพรปีใหม่แฟนคลับนะ
ค่ะ
ว่ามาเยี่ยมคุณย่าขอให้แฟนคลับรวยรวยเฮงเฮงปังปัง
ค่ะ
วันทูเตี้ย
สวัสดีค่ะ ขอให้ เอฟ ซี
ปัง
อะไรนะ
รวยรวยเฮงเฮง
ค่ะแฮงแฮงนะคะ
ไอ้ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ นาริตะกับผู้ใหญ่บ้านมากับสวัสดีปีใหม่คุณย่ายายจันทร์ที่อุดรธานีจ้า
แต่มานั่งข้างบนกับคุณย่าก่อนลูกมานั่งนี่ก่อนเหลนิดเดียว เอาดึงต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 ึงลมพัดตึง เอาพัดตึง พัดตึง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 โอ้มาเปลี่ยนโชว์ยา
โอ้คู่แข่งคู่แข่งใหม่นะเนี่ย
กูแข่ง ไหน เยินเยอะเยินเยอะเยินเยินได้ยินเอินแน่บ่นอน้องมารอละพี่ชายคนเก่า ฮักสองเฮาอะเพลงอะไรห้อยยาบอก ห้อยยาบอก ห้อยยาแม่นลูกผู้ใด มางามบาดใจแท่นอน้องลาห้อยยา
ซุ่มฝรั่งเนี่ยยังวกกลับบ่
บ่ฮักกราบ
โอ้พี่พ่อแม่หาฝรั่งหมดนี่
บอสเรานั้นไปอยู่นี่อยู่แล้วว่าเขาจะไปปลาจีนไง
ไปต้องเขาอยู่
บาย เขาไปหอดตะด่วนละ
ถ้าไม่อยากพลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆ อย่าลืมกด subscribe นะคะ